App Review นะครับขอแนะนำพิธีกรประจำช่วงของเราครับคุณบอมแอดโมบายบอมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
กลับมาแล้วอาทิตย์นี้
ครับกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วที่นี้
ครับผม
อ่ะ
ก็เริ่มเลยสำหรับข่าวแอปวันนี้นะครับ Viber ครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก Viber เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้คุยโทรศัพท์
โทรฟรี
โทรฟรี
โทรฟรีเลยครับ เรียกว่าเป็นฟีเจอร์เหมือน Line นี่แหละครับ หรือว่าเหมือน Skype <laughs> นะ แต่ว่าคือ Viber นี่ออกมานานแล้ว จริงๆออกมานานมากแล้วสามารถทำให้คุณโทรฟรีผ่านอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
ก็สมัยแรกๆก็ใช้กันเยอะอยู่เยอะพอสมควรนะครับ
ให้ดูหน้าจอนิดนึง จริงๆมองอยู่กับ iPhone
โทรศัพท์จริงๆครับ เป็นโทรศัพท์จริงๆเลย
พอดูหน้าจอปุ๊บแล้วบอกเอ๊ะนี่มันโทรศัพท์
โทรศัพท์อะนะ
ครับ
ธรรมดาแต่นี่คือ Viber
ฮะก็คือจริงๆมัน ก็คือกดเบอร์โทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยแล้วก็โทรผ่านเน็ตได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็สามารถโทรหาเพื่อนที่ใช้ Viber ด้วยกันได้ มันก็search หา contact อัตโนมัติเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ
ตอนนี้อัปเดตล่าสุดครับ เขาออกแอปที่อยู่บน PC กับ Mac มานะครับ ตอนนี้ใครที่ใช้ PC กับ Mac ด้วยก็สามารถใช้ตัวแอปพลิเคชันเวอร์ชันเดียวกันเลย เรียกว่า
ครับ
sign in เข้าไปเป็น Account เดียวกันนะ โทรหาเพื่อนได้นะแล้วก็รับสายได้ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ยังโทรวิดีโอคอลไม่ได้ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเรียกว่าเข้าแข่งกับ Skype จริง ๆ เลย เพราะปกติ Skype เนี่ยเข้ามาจากเดสก์ท็อปแล้วเขาไปทำ
ครับ
mobile app ตอนนี้ Viber เนี่ยมาจาก mobile app แล้วก็เข้าไปทำเวอร์ชันเดสก์ท็อป
คล้ายๆกับ Line ไงเมื่อก่อนก็จะมีบนมือถืออย่างเดียว
อ่า
ครับ
แล้วเขามาออกแอปสำหรับ PC กับ Mac นะครับ
ใช่ ฟีเจอร์ใหม่ตรงนี้ที่ Viber มีที่คนอื่นยังไม่มีเลยครับ
ครับ
ตัวเด่นเลยคือคุณสามารถที่จะ transfer call หรือว่าย้ายการโทรจากบน PC มาบน mobile ได้
อืม
โทรอยู่เนี่ยนะครับ ย้ายได้เลยครับ
สมมติผมกำลังคุยอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อยู่ปุ๊บ
ต้องออกไปแล้วครับ
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะขอย้ายเข้ามือถือปุ๊บแล้วเดินไปเลยปุ๊บ
ใช่ครับ
ไม่ต้องตัดสายโทรใหม่
สะดวกมากครับ
มาเลย นะครับ
ฟีเจอร์ใหม่ไปลองโหลดดูที่ใครที่ใช้ Viber กันอยู่
ครับ
คนใช้กันเยอะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครโทรหากันหรือเปล่า <laughs> อาจจะส่งข้อความกัน
ผมก็มีอยู่ในเครื่องก็มีอยู่นะครับ
ตอนก่อนหน้านี้เน็ตมันช้าไงคือโทรแล้วตุกกักตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้เขามี 3G แล้ว
2001นี่ไง
2001
เดี๋ยวจะ
2001 นี่
นะ
แรงต่อไปนี่โทรกันสบายเลยครับ
ครับ
ครับ
ไปลองโหลดกันใช้ดูก่อนสำหรับแอปต่อไปที่อัปเดตครับ ชื่อว่า Paper by 53 ครับ ก็โปรแกรมกระดาษครับ เขียนว่าเราเคยแนะนำกันไปแล้วครับว่า
สุดยอด
สุดยอดมีปากกาให้เลือกเยอะจริง ๆ เลย แต่ว่าถ้าฟรีไม่จ่ายตังค์ได้ปากกามาแท่งเดียวครับกับยางลบอีกอันหนึ่ง
ครับ น่า
basic มาก
เป็น in app ต้องเสียเงินซื้อปากกาเพิ่ม
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาอัปเดตครับ ตรงที่ว่าเรียกว่าอะไรอะ engine การเขียนนะครับ
ครับ
เขาอัปเดตให้มันดีขึ้นแม่นยำขึ้นนะครับ
อ่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ
ตรงนี้ครับ ซูมแล้วก็วาดวาดวาดแล้วก็
ซูมเข้าไปกันนะ
นี่
นี
ครับ
ซูมอย่างนี้ได้แล้ว
่สำหรับแบบคนแบบวาดการ์ตูนอะไรอย่างนี้นะ
รายละเอียด
ชอบเลย
ถูกต้องไปลองใช้กันดู
ครับ Paper ครับ
เก๋มาก
อัปเดตล่าสุดฟรีซื้อปากกาเพิ่มในนั้นก็เนี่ยมีปากกาเยอะมากเลยครับ
ผม
ต้องไปซื้อเพิ่ม
หัวต่างๆนะ
ลง
สังเกตครับ
มีฐานผสมสีนะเก๋มาก
ใช่ครับ มีเยอะมากเลยทีเดียวไปลองกันดู
ครับ
ครับผม Paper by 53 ครับ
ครับ ต่อไปครับ ช่วงแอปแบบนี้ก็มีด้วยครับ เป็นแอป
ครับ
ปกติใครๆก็ชอบทำสติกเกอร์ใช้สติกเกอร์กัน
ครับ
ส่งสติกเกอร์เข้าไลน์ส่งอะไรครับโอ้โหสติกเกอร์เยอะมากเลยผมงงไปหมดแล้วไม่รู้อะไรเป็นไรตอนนี้จะยิ่งเยอะกว่าเดิมครับเพราะว่าคุณสามารถทำสติกเกอร์เองได้ครับกับแอป
ชูแล้ว ครับ
StickerMe ครับ
ครับ
แอป StickerMe นะครับก็จริงๆหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะเป็นคนนะครับสมมติคุณบอมแป๊บนึงนะครับ
ใช่ครับ ถ่ายหน้าตัวเองครับ
เป็นสติ๊กเกอร์คุณบอบครับ
ครับ
อ่ะก็เอาหน้าเข้าไปประกบทีหนึ่งครับ
แป๊บ นึงนะครับระหว่างที่คุณผู้ชมรอ
มา
นะครับก็ถ่ายรูปหน้าครับแล้วหลังจากนั้นคุณก็สามารถสร้างหน้าของคุณให้เป็นสติกเกอร์ได้
หน้า
นำสติกเกอร์นั้นไปใส่ในรูปแล้วก็ไปโพสต์ตามโซเชียลต่างๆได้เลย
นี่คือติ๊กแรกคุณบอมนะครับ
ครับ
นี่ครับเขาก็สร้างสติกเกอร์ขึ้นมาอัตโนมัติให้คุณเลือกเลยทันทีมีเยอะเลยทีเดียว
มีหลายแบบนะครับนี่นะฮะ
เยอะมากเลยทีเดียวฟรี
ถ่ายครั้งเดียวนะครับนี่ถ่ายไปแชะเดียวนะครับออกมาตรึม
ถ่าย
มาเป็น
มีใส่แว่นดำด้วย
มาเป็นเซตใส่
เซตนะครับ
หมวก
เยอะจริงๆเหมือนจะเลียนแบบใครมาหรือเปล่า
มีเดี๋ยวนี้คุ้นๆมากเลยนะตัวนี้มัน เพราะว่ามัน
หน้า
save เสร็จปุ๊บเนี่ยมัน save เป็นภาพอยู่ใน photo album แล้วเวลาคุณใช้เนี่ยคุณไม่ว่าคุณใช้ในแอป
ครับ
Line หรือ WhatsApp คุณก็กดเลือกภาพไปแหละส่งไปเป็นสติ๊กเกอร์ของคุณนั่นเอง
ใช่ครับก็ส่งเป็นรูปแทนไปนะ
StickerMe นะครับเหมาะกับคนที่อยากจะมีสติ๊กเกอร์ของตัวเอง
ชดเชยแทนไปก่อนหมีน่ารักทีเดียวเลย
เก๋ๆน่ารักดีนะครับตัวนี้
อ่ะไปลองดูฟรีด้วยลองกันใช้เล่นกันดูแล้วส่งกันมาครับช่วงต่อไปครับแอป
ครับ
We Like ครับเริ่มต้นแอปแรกกับเกมสุดยอดครับติดกันจริงๆชื่อว่า Dots ครับ dot dots dot ที่แปลว่า dot หลายๆ dot แปลว่าจุด
ที่แปลว่าจุดเนี่ยแหละ
จุดเยอะๆเลยครับเกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
นอกจากจุด
นอกจากจุดเลยมีแต่จุดจริงๆ
ครับ
เริ่มเล่นเนี่ยครับกด play now นะครับมันก็มีจุดขึ้นมาให้ครับ
กด play ครับ
แล้วเล่นยังไงครับ
แล้วไงครับ
ต้องบอกก่อนว่านี่คุณแก่เล่นไปหลายเลเวลแล้วจุดเลยเยอะ
อ๋อครับ
เลเวลแรกมันให้มา2จุดเองครับ
ครับ
ก็ลากจุดต่อกันครับแค่นั้นเองครับ
จุดสีเดียวกันต่อกัน
ใช่ครับก็ลากไปเรื่อยครับแล้วเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นด่านเป็นเรียกว่าบอกมาว่าคุณต้องทำอะไร
นี่ครับ
อาจจะบอกว่าให้คุณลากจุดเป็นสี่เหลี่ยมอาจจะบอกว่าคุณลากจุดให้จุดหมดภายใน60วินาทีก็จะมี
อ๋อครับ
challenge ต่างๆนะ
นี่คุณแก่ advance มากต้องบอกคุณผู้ชมว่าคุณแก่เล่นกับหัวอยู่นะ
มีเป้าหมาย คุณแก่เล่นกับหัวแล้วก็คุณแก่เล่นมาหลายคืนแล้วเพราะว่าจุดเยอะเต็มจอเลยเริ่มต้นใหม่ๆมี2จุด3จุดเองครับ
เพื่อโชว์ให้ดูอยู่ เล่นไปหลายๆคืนจะมีจุดเยอะเต็มหน้าด้วย
ใช่
นะครับ
<laughs> เป็นสิวครับไม่ได้นอน
เป็นเซลล์ มี mission อย่างนี้ให้ดูว่าเนี่ยเช่นแบบว่าต้องเล่นให้จบภายในตืดๆว่าไปนะครับมี
ใช่ครับ เกมน่ารัก
mission finger นะครับแล้วก็
นี่ตอนนี้มี344 dot แล้วครับจุดเยอะทีเดียวนะ
นะครับเล่นไปนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นเกมง่ายๆถามว่าเอามาแนะนำเพราะอะไรเพราะเกมนี้ถูกโหลด1ล้านโหลด
อ่ะ
เกมที่เขาเรียกว่าเกมง่ายๆโง่ๆเนี่ยนะครับ
นะครับ
ครับ
ถูกล้าน1ล้านโหลดนะฮะคือแบบอย่างรวดเร็วแล้วก็แบบว่าขึ้นติดอันดับ
ครับ
top chart ของต่างประเทศเลย
เล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยเวลาหาย3ชั่วโมงต่อไปเลยครับ
อ่ะ นะไปจุดกันครับ
นะครับ
<laughs> ต่อไปกับเวลาหายไปแล้วทำงานกันบ้างชื่อ <laughs> ลองมาดูแอปชื่อ Adobe Idea ครับ
Adobe นี่คือค่ายเดียวกับที่ทำ Photoshop ที่เรารู้จักกันนั่นเอง
ใช่แล้วครับคุณอู๋เขาก็ทำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ครับ
Idea เอาไว้สำหรับเวลาถ้าคุณอู๋มีไอเดียอะไรเด็ดๆขึ้นมา
ครับ
ก็เขียนใส่เข้าไปเลยครับ แต่เผอิญว่าพวกเราก็ไม่ได้ทำกราฟิกทำอะไรพวกนี้
ทำไม่เป็นว่างั้น
ผมก็ลายมืออย่างเงี้ยฮะ
ก็ ใครมีไอเดียอาจจะเป็นคนที่เขียนการ์ตูนอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะเขียนการ์ตูนลง Facebook หรือเปล่า มีไอเดียอะไรก็เขียนลงไปได้ แอปพลิเคชันมันฟรีครับ
แล้วก็เรียกว่ามันเป็น
อืม
cloud service
ต้องบอกว่าปกติมันไม่ฟรี
<laughs> ใช่
มันลดราคาชั่วคราว
ช่วงนี้มันฟรี
ช่วงนี้มันฟรีรีบ
อ่าฮะ
ถูกต้องต้องรีบโหลดเลยเพราะว่าราคาสูงเลยทีเดียว
โหลดกัน
ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามี layer ด้วย
ครับ
layer นี่เหมือน Photoshop เลยทีเดียว ฟีเจอร์นี่เขาเรียกว่าขั้นสูงนะครับ
อ๋อครับ แจกฟรีแบบ advance ด้วยอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วก็สามารถ sync เข้าไปกับเรียกว่า Adobe Cloud ของเขา Service Cloud Service ของเขาให้ฟรี2
ครับ
กิกเลยทีเดียว ใครอยากจ่ายตังค์อยากได้เยอะกว่านั้น
อืม ก็ได้
20 กิกเดือนละประมาณ 60 บาท
อืมครับ
ก็ไปลองดูกัน
นี่มีไฮไลท์เดีย
โหลดไว้ก่อนครับ ใครทำงานด้านนี้อยู่นะครับ มี iPhone iPad ได้ทั้ง iPhone iPad
นี่ ไม่ธรรมดา
แล้วทำไมผมต้องเลือกสีที่มันเป็น blue screen เลยเนี่ย
ครับ ต่อไปเลยครับ แอปพลิเคชันต่อไปสำหรับหนุ่มๆ
ครับ
สาวๆ นักแต่งตัวทั้งหลายครับ แอปนี้ชื่อว่า
ครับ
Viss ครับ VISS เป็นแอปพลิเคชันที่คุณสามารถถ่ายรูปการแต่งกายของคุณ
ครับ
แล้วก็นำมาโพสต์ แล้วก็แท็กครับ วันนี้คุณหนูใส่เสื้ออะไรยี่ห้ออะไรเข็มขัดอะไรกางเกงอะไรรองเท้าอะไร
อันนี้เป็นโซเชียล
แท็กได้หมด
เกี่ยวกับเรื่องเครื่องผ้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
ใช่ครับ
ครับ
นะครับก็จะบอกว่านี่
เสร็จแล้ว ก็เอาไปอวดคนอื่นครับ
คอมเมนต์กันได้
แล้วก็ไปคอมเมนต์ได้ครับ
ใช่
เราแต่งตัวเจ๋งแต่งตัวดีก็อวดคนอื่นให้คนอื่นได้ดู
นะ
หรืออาจจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้เป็นแนวทาง
ครับ
นะครับ ในการศึกษาการแต่งตัวนะครับ ก็เลือกดูได้ว่ามียี่ห้ออะไรยังไง แท็กได้หมดเลย เราก็ไปดูเขาไปตาม
อืม
follow เขาได้
อ๋อบางทีเราไปดูเนี่ยแบบเห็นรูปว่าเอ้ยเสื้อตัวนี้สวยจังเลยกดเข้าไปดูได้ด้วยว่าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรอะไรก็ว่าไป
โอ้โห ใช่ครับเขาก็จะแท็กเอาไว้ด้วยนะครับ
ใช่
อืม
นะครับแล้วก็มีนี่
ก็ไปตามคนที่เขียนดีๆ แท็กดีๆไว้
ครับ
คือจริงๆข้อดีของเรียกว่าเป็นเหมือน lookbook อะคือแบบถ้ากับสำหรับคนที่แบบว่าอย่างชุดเนี้ยนะฮะอย่างคนตาหนุ่มคนเนี้ยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ถ่ายมาปุ๊บ เสื้อนี่ครับ
ขึ้นหมดเลยครับ
อ่า
Dior นะครับเสื้อเติร์ดอะไรอย่างงี้มา
H&M อะไรก็ว่าไป
คุณอยากเลียนแบบปุ๊บคุณก็ไปดูเลยว่าเติร์ดทำไหนอะไรยังไง
อ่า
แท็กไว้หมด
กดเข้าไปดูได้อีกกดเข้าไปดูได้อีกว่าแบบมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
แท็กไว้หมดครับ
ใช่ครับผม
อ๋อแท็กไว้หมดเลยนะครับ
ตรงนี้แท็กเอาไว้ครับ คุณก็สามารถรู้ได้ว่าเป็นชุดของอะไร
ราคาเป็นยังไงเท่าไหร่
ก็จริงๆบางคนจะระบุ
อันนี้ก็ต้องเอาไป search เองครับ
แต่บางคนระบุครับในตัวนะ
บางแล้วแต่
อ๋อ
ใช่
ครับสามารถเติมรายละเอียดได้
ครับ แต่ว่าสามารถแท็กบอกได้ก็
ครับ
ครับผม
ดีเลยทีเดียวนะ เป็นไอเดีย ใครอยากได้ไอเดียการแต่งตัว หรือใครอยากจะแชร์ไอเดียการแต่งตัว
ใช่ตอนนี้ส่วนมากมีต่างชาติเยอะคนไทยไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปแรกๆคิดว่าคนไทยน่าจะคิด
ครับ อืม
น่าจะครับ
น่าจะชอบนะน่าจะสนุก
ครับ
คนไทยเราแต่งตัวไม่แพ้ต่างชาติเลยทีเดียว
แล้วก็ต้องอวดนะเอาอวดให้คนอื่นเข้ามาคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องครับแล้วผมก็ชอบไปดูครับแต่งตัวดีนี่มีชัยครับ
ครับ
สาวๆนะฮะ
ก็ใช่ครับเป็นหลักครับต่อไปครับแอปพลิเคชันกล้องครับ
ครับ
ถ่ายภาพชื่อว่า Wave Cam ครับ Wave ที่แปลว่าการโบกมือเนี่ยแหละครับ
ที่แปลว่าคลื่นไม่ใช่แปลว่าโบกมือนะนี่
เป็นการ อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> อันนี้ในกรณีนี้แปลว่าโบกมือ
ครับ
Wave เป็นการ Wave Cam หมายความว่าคุณสามารถจะเอามือถือของคุณไปตั้งเอาไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณยกมือ wave มันก็จะถ่ายรูปครับ
นะ
ให้เห็นภาพหนึ่งคือ
ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เพื่อน
ใช่ครับ
ว่าใครไปถ่ายทีอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะครับ
ก็เราตั้งไว้แล้วเราก็เอามือไป wave ตรงนี้นะฮะที่มือที่จุดนะครับ เสร็จแล้วก็จะถ่าย
ครับ
จุดเด่นของแอปนี้ครับ พอเราถ่ายแล้วเนี่ยมีคนบิวด้วยครับ เหมือนมีช่างภาพอยู่ยืนอยู่จริงๆครับ
อ๋อ เขาก็จะมีเสียงเชียร์มาว่ายิ้มหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ยิ้มหน่อยหัน
นะครับ
อันนี้นะฮะ
หน้าหันซ้ายแอคหน่อยอะไรหน่อยนะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าแอปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการวางเครื่องไว้สำหรับไว้กับที่อาจจะพิงอะไรไว้นะครับพอเครื่องมันไม่นิ่งเนี่ยมันจะไม่ถ่ายให้
ใช่ครับ ครับ
นะครับนี่
นี่ผมพยายามมือบัง
เราก็ถ่ายรูปค่รับอันนี้เป็นรูปคู่แห่งความรักครับไม่มีใครอยู่เลย
นี ก็ไม่ต้อง ก็คือไม่ต้องกดชัตเตอร์นะครับ
ใช่ครับ ตั้งเอาไว้ได้เลยถ่ายได้หมด
ปึ๊บ อะไรอย่างนี้
นี่มีบิวด้วยถ่ายอีกอันดี
ขอ
คือ
กว่า
อีกรูปขออีกรูปหนึ่ง
คุณแค่
ใช่
เลื่อนตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงจุดเนี้ยนะครับไปจุดไว้ตรงไหนที่แบบว่าคุณจะเอายื่นมือไปแปะอย่างนั้นนะ
ครับ
ครับ
แล้วมันก็ detect ว่าเอ้ยมีมือแปะปุ๊บนับถอยหลัง3วิแล้วถ่ายรูปเลย
ก็เป็นการถ่าย
อะไรอย่างนั้น
ใช่นะครับ
ครับ
สุดยอดจริงๆ
เว็บแคมครับผม
Wave Cam ครับ
มีทั้งเวอร์ชัน iPad และเวอร์ชัน iPhone ด้วยครับ
โหลดใช้กันดูครับแอปสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับชื่อว่า Photo Poll ครับเป็นแอปเกี่ยวกับรูปอีกแล้ว
ครับ
ครับ
แอปนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกรูปได้ตั้งแต่ 2-5 รูปครับแล้วหลังจากนั้นคุณก็ตั้งคำถาม ให้คนมาโหวตกันครับ
มันเรียกว่าโพลไงฮะ
ใช่ครับ
บางทีเนี่ยเราแบบว่าอาจจะออกแบบโลโก้ไว้
ครับ
อืม
นะครับสักเนี่ยอันไหนดีเราเคยเห็นนะบางทีเพื่อนส่งมาให้เลือกกัน1
ตัดสินใจไม่ถูก ครับ
2 3เอาอันไหนอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับ
คุณก็เลือกโหวตไปนะครับว่าคุณจะโหวตไหน
หรือ อาจจะสาวๆตัดสินใจไม่ถูกวันนี้ใส่รองเท้าคู่ไหนดี
โอ้โห
ถ่ายเลยครับ 4-5 คู่แล้วก็ให้คนช่วยเลือกครับ
ครับ
นี่ผมชอบเจอเนี่ยตึ๊ดเนี่ย casual style
นอกจากนั้น แล้วเนี่ยนอกจากการถ่ายรูปตัวเองแล้วเนี่ยยังสามารถโหลดภาพจากอินเทอร์เน็ตมาลงได้ด้วย
ครับ
เราอาจจะพูดถึงเรื่องประเด็นอะไรบางอย่างที่อยากจะให้คนมาเลือกกันเราก็อาจจะไปหารูปจากอินเทอร์เน็ตมาใช้งานได้
ครับ
ใช่
นะครับไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้าอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่อง ยี่ห้อไหนอะไรยังไงแบรนด์น้ำดื่มหรืออะไรยังไงใครชอบแบบไหนมากกว่ากัน
Best place to take a nap นะครับ
นะครับ
ตัว Photo Poll เนี่ยต้องบอกว่าคนเล่นเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นมันถ้าเกิดเราสนุกนะคือเป็นคนที่แบบว่าหาไอเดียประหลาดๆมาให้โหวตกัน
นี่ อันนี้บอกว่าถามคำถามว่าที่นอนที่แอบนอนที่ไหนดีหรือเปล่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่
<laughs> นะเป็นแอปนะ
third any play for
Plan for the day วางแผนทำอะไรดีวันนี้มีให้เลือกด้วยช่วยบิวหน่อย
ใช่ นะครับ
ก็ไปโหวตกันในนั้น
ยีนแบบไหนที่ work
นอกจากโหวตแล้วยังคอมเมนต์ได้ด้วย
ใช่
ครับ
นะครับก็ใส่คอมเมนต์ใส่อะไรกันไป
ครับ จริงๆต้องบอกทำงานคล้ายๆอินสตาแกรมมาแหละนะครับ
ใช่
ครับ
แบบว่ามีเรียกว่า
มีช้อย
มี choice ให้เลือกซึ่ง
ถูกต้อง
เหมาะกับคนที่อยากจะเรียกว่าเฮ้ยฉันอยากจะถามคนอื่นว่าคิดยังไง
ใช่ครับ
นะครับ Photo Poll ลองเล่นดู
ไปลองเล่นกันดู ฟรี
ครับผมฟรีด้วยโหลดมาเล่นกันได้เลยเนาะ
ฟรีครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
นะครับนี่คือ DigiLife ของสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมนะครับติดตามพวกเรานะครับทาง Twitter @digilifetv ได้ครับ
ไปกดไลค์ที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/digilifetv ครับ
ครับผมแล้วติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 15 ทาง Nation Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ